iPad Pro 11 นิ้วปี 2018 ครับ แบตเตอรี่หมดไวเสียบชาร์จไม่เข้า เอาเครื่องมาวางบนแท่นทำความร้อนครับ เสียบครับ เครื่องกินกระแสไฟที่ 1.7 แอมป์ครับ นี่ครับ เครื่องกินกระแสไฟที่ 1.11 แอมป์ครับ แต่ไม่มีสัญลักษณ์ชาร์จไฟขึ้น แล้วสลับด้านครับ อีกด้านหนึ่งชาร์จไม่เข้าเลย อันนี้คร่าวๆนะครับ อาจจะเป็นที่สายแพรชุดชาร์จเสียกับแบตเตอรี่เสื่อม แต่บางทีก็อาจเป็นที่เมนบอร์ดได้ อันดับแรกมาแกะเครื่องกันก่อนครับ มาดูวิธีการแกะ iPad กันครับ แล้วสอดใบพลาสติกลงไป แกะหน้าจอสำเร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วเราจะทำการแกะ สายแพรชุด Face ID ออกก่อนครับ วิธีการแกะนี้ใช้ได้กับ iPad ทุกรุ่นครับ วางบนแท่นทำความร้อนอุณหภูมิประมาณ 60 องศาครับ โอเค สายแพร Face ID หลุดออกนะครับ ที่มาในส่วนของหน้าจอลูกค้าครับ เราก็จะเอาหน้าจอออก โอเค เราไขน็อตออกครับ เสร็จแล้วเราทำการแกะฝาครอบ ตัวครอบซิงค์ออกครับ นี่ตัวครอบซิงค์ออกแล้ว ทำการเปลี่ยนในส่วนของสายแพรชุดชาร์จก่อนนะครับ เราจะมาซ่อมอาการชาร์จก่อน ก่อนหน้านี้มันชาร์จไม่ได้เนาะชาร์จได้ด้านเดียวแล้วก็ไม่เข้าด้วย ทีนี้เราเอาตูดชาร์จอันใหม่มาใส่กับตัวเครื่องครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจากเปลี่ยนตูดชาร์จอันใหม่ไปแล้วเนี่ยมันชาร์จเข้าหรือเปล่า เริ่มจากอาการชาร์จก่อนนะ ถ้าเปลี่ยนตูดชาร์จแล้วยังชาร์จไม่เข้าเนี่ย ไม่ใช่ละเป็นที่เมนบอร์ดเสียแล้วอาการนี้ โอเคครับ ตูดชาร์จอันเก่าของลูกค้าครับ ตูดชาร์จพังครับผม นี่ครับ ช็อตกันหมดเลยครับ ใครว่าตูดชาร์จ USB-C ทนครับ นี่ครับ ตูดชาร์จมันช็อตกันเห็นไหมครับ มีโอกาสที่เมนบอร์ดเสียได้นะ ฝั่งนี้ไม่ช็อต มันถึงว่าข้างเดียวครับ มีข้างหนึ่งมันช็อต โอเค เราเอาตูดชาร์จใหม่มาใส่แล้วลองมาชาร์จดูครับ สายแพรชาร์จอันใหม่จะเป็นแบบนี้ครับ มาไม่เสียแบบอันที่เป็นของลูกค้านะ เห็นไหม ไม่เอี่ยมเลย มาเทียบกับของลูกค้าครับ คนละเรื่องเลยนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนสายแพรชาร์จอันใหม่ลงไปครับ เครื่องขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จที่ 10% ครับ ตัวกระแสครับ มาดูกัน ตัวกระแสครับ fast charge ที่ 8 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ ขณะนี้มา 11% แล้วครับ โอเคครับ ก่อนหน้านี้มันชาร์จได้ด้านเดียวใช่ไหมครับ งั้นเราจะสลับสายชาร์จครับ อีกด้านหนึ่งก็สามารถชาร์จได้ที่ fast charge 8 โวลต์ 0.4 ครับ ก็อันดับแรกครับ ตูดชาร์จเสีย อันดับที่ 2 คือ แบตเตอรี่เสื่อม แบตเตอรี่เสื่อมลูกค้าเปลี่ยนด้วยครับ ตัวตูดชาร์จ 2,500 ครับ แบตเตอรี่ 3,500 บาท รับประกัน 1 ปีครับ ตูดชาร์จ 2,500 บาท ลูกค้ามาเปลี่ยนพร้อมกันลดได้ 500 รวมเป็น 5,500 บาทครับผม ตัวนี้ครับ ชาร์จเรียบร้อย โอเค หนึ่งงานที่จบไปก็คือสายแพรชาร์จนั่นเองครับ แล้วลูกค้าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันครับ ปิดเครื่องเสร็จครับ แกะหน้าจอออกครับ งัดที่มุมนะครับ แกะหน้าจอออกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมายกเมนบอร์ดออกแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ จะเป็นขั้นตอนการที่เราจะ ยกเมนบอร์ดออกมาครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันมีตัวเชื่อมกันอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องยกขึ้นมานิดนึงครับ ทีนี้แบตเตอรี่ขั้วแบตอยู่ตรงนี้ครับ สิ่งที่เราจะต้องไขออกก็คือแบตเตอรี่ครับ แกะสายแพรออกให้หมดครับ นี่ครับแบตเตอรี่ของ iPad Pro เอาแบตก้อนใหม่มาใส่ครับ กดแบตเตอรี่ให้แน่นครับ อันนี้แบตก้อนเก่าลูกค้าครับผลิตตั้งแต่ปี 2019 ครับผมปี 2023 จะหมด 23 แล้วจะเป็น 2024 แล้วแบต iPad รุ่นนี้อึดจริงๆนะครับผม แบตเตอรี่แท้นะครับ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ 3.77 โวลต์ 7,812 มิลลิแอมป์ ของดิสซิ่งครับเท่ากันครับ โอเคสามารถใช้ทดแทนกันได้ครับแบตเตอรี่มีมอกปลอดภัยแน่นอน ขั้นตอนต่อไปครับประกอบเครื่องกันดีกว่าเก็บทุกขั้นตอนเรียบร้อยหมดแล้วสวยงามนะครับ เอาตัวชาร์จอันใหม่มาครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับนำหน้าจอกลับมาใส่ครับ แล้วเดี๋ยวดึงจุดนี้ออก ใส่ซ็อกเก็ตครับ ทัชสกรีน ต้องกดให้ดังแก๊กนะครับ ไม่แก๊กทัชสกรีนได้ไม่ทั่วนะครับ ใส่จอลงไปครับ ขั้นตอนนี้ต้องใส่แผ่นพลาสติกกันไม่ให้ขั้วแบตเตอรี่ไปโดนในส่วนของเมนบอร์ดไว้นะครับ เดี๋ยวไฟวิ่งเข้าแล้วเดี๋ยวจะทำให้เครื่องเสียทำให้หน้าไฟหน้าจอไม่ติดนะครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนตูดชาร์จมา test กันครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 2% ครับผม เสียบชาร์จดูครับ ชาร์จที่ 8 โวลต์ 0.6 ครับ fast charge ครับ สลับด้านครับ ชาร์จทั้ง 2 ด้านนะครับ ที่ 8 โวลต์ 0.9 0.8 ครับ โอเคครับ ตัวเครื่องเปลี่ยนเป็นชาร์จที่ 2 แอมป์แล้วครับ แป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับ ตัวนี้ fast charge สมบูรณ์เรียบร้อยครับที่ 2 แอมป์ครับ ใครมีปัญหา iPad นะครับ ปรึกษาร้านช่างต้นได้เลยครับ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นนทบุรี งานเนี้ยบ งานดี รับประกันยาวนาน รอรับได้เลยครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ตามที่อยู่ครับ ผม สวัสดีครับ